ก็ผมผมคนการบริการสุขุมวิทมณฑลก็บริกาในส่งรถบัสยี่สิบเจ้าอยู่นะครับคณะของนักกีฬาวเลบสบอลนะครับว่าทรงเป็นห่วงนะครับในขวัญและกลังใจของนักกีฬาวเลบสบอลทุกคนนะครับแล้วก็มั่งตั้งใจที่จะนำทีมวเลบสบอลของเราให้ก้าวไปสู่เุ่งหมายนะครับทรงพระราชทาน ของก่อนเนื่องชาประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับเอแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในที่ได้ทำเป็นมุ่งมั่นตั้งใจไว้นะครับก็จะให้เสไ็่แระแสมานะครับส่วนและกำลังใจ่นกลาและประกบทุกๆทุกคนนะครับครับผมขอบพระคุณมากครับผมทรงพระเจริญครับผมครับเดี๋ยวผมจะได้ แล้วตรงพัเจริญเนี่ยจะสหายพระตอนะครับฮัลโหลครับนักกีฬาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดทุกคนครับรับทราบความประสงค์ของท่านเป็นอย่างดีครับของพระองค์เป็นอย่างดีครับแล้วก็จะพยายามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เต็มความสามารถครับผม เราขับเป็นคนูนให้ส่งพัฒนาชาปนะครับ,บรครับขอบพระคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับค,บ <pirate you. S 1> ค่ะนเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงมีต่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง,งทีมชาติไทยพวกเราจะมุ่งมั่นทำหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อนำชื่อเสียงกลับสู่ประเทศไทยค่ะ